ค่ะ รถร้อยเอ็ดบุรีรัมย์นะคะ รอบเช้า9โมง50นะคะ วันหนึ่งเราจะเดินรถอยู่2รอบคือรอบ9โมง50กับบ่ายโมง50จากร้อยเอ็ดนะคะ ถ้าจากบุรีรัมย์ก็คือ9โมง ตรงกับบ่ายโมง45นะคะ ผู้โดยสารที่จะเดินทางระหว่างร้อยเอ็ดไปบุรีรัมย์บุรีรัมย์ร้อยเอ็ดก็สามารถเดินทางกับบริษัท ร้อยเอ็ดเฉลิมเกียรติสวัสดิ์จำกัดนะคะหรือสาย 275ร้อยเอ็ดบุรีรัมย์นะคะ อันนี้เป็นรถเบอร์ 275/11กำลังจะออกจากป้ายนะคะ ไปแล้วไปแล้ว บุรีรัมย์บุรีรัมย์ รถบุรีรัมย์เราก็จะจอดคู่กับรถ กาฬสินธุ์นะถ้าผู้โดยสารที่มาจากกาฬสินธุ์ก็ลงจากรถกาฬสินธุ์ก็จะเดิน มาซื้อตั๋ว กับ สายบุรีรัมย์ได้เลย นะคะ ไปแล้ว นี่คือบขส.ร้อยเอ็ด ก็จะมีหลายสายนะคะ อันนี้โพนทอง โพนทองอันนี้เสรภูมินะคะ นี่เสรภูมิ ต่อไปก็จะเป็นรถ อุดร รถตู้อุดรหนองคาย นะคะถ้ามาทางฝั่งนี้ก็จะเป็นรถ สุรินทร์นะคะบริษัทสุรินทร์ขนส่ง แล้วก็จะเป็น บริษัทชนะชัยหรือรถ บัสชมพูนั่นเองนะคะมีรถออก หลายเที่ยวให้ดูเวลาของรถสุรินทร์ก่อน ที่ออกจาก ร้อยเอ็ดไปสุรินทร์นะคะ อันนี้ของสุรินทร์มาร้อยเอ็ดตอนนี้วิ่งอยู่5รอบ นะคะวิ่งอยู่5รอบของสายสุรินทร์นะคะ ส่วนบัสชมพูก็จะมีรถไปมุกดาหารด้วยนะคะให้ดูเวลา นี้ร้อยเอ็ดไปมุกดาหารนะคะ เดี๋ยวมาดูเวลาของ รถ